ฮัลโหลค่ะ วันนี้แม่สวยนะคะ ขออนุญาตเอาแว่นตาออกนะคะ ก็ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดมากเลย เรารักใครนะคะ เรารักใครที่สุดเราก็อยู่ห่างๆนะคะ เราก็จะไม่ไปหากันโทรศัพท์หากันนะคะ โทรศัพท์หากันนะคะ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้คุณแม่นะคะ มาในชุดจักรยานนะคะ มาปั่นจักรยานนะคะ ก็ที่สวนรเก้านะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะสวนรเก้าของจังหวัดสกลนครเรา ก็จะมีพื้นที่ที่สวยมากนะคะกำลังปรับปรุงนะคะ ลูกลองกำลังปรับปรุงกำลังปรับปรุงนะคะ
ค่ะเดี๋ยวแม่
ก็จะก็จะสวยมาก ให้สำหรับคนสกลนครอยู่ริมหนองหานนะคะอยู่ริมหนองหานอากาศดีมากเลย
ดอนสาวเอแม่
อยู่ริมหนองหานอากาศดีดีนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาลูกไปดูตามริมหนองหานมองเห็นลำไรทางนู้นฟ้าสวยๆนั่นก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมลูก
พิพิธภัณฑ์ภูพานค่ะ
เป็น เป็นพิพิธภัณฑ์ภูพานนะคะ สวยมากเลยนะคะ
ค่ะกับหอดูดาวค่ะ
เราก็จะมาออกกำลังกายกันนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะปั่นจักรยานนะคะ ก็จะปั่นจักรยานนะคะ ลูกก็ ปั่นจักรยานนะคะไปแล้วไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะไปแล้วนะคะค่ะ แล้วก็เราก็จะมาปั่นกันทุกวันใช่ไหมลูกคะ
ใช่ค่ะแม่
เราก็จะมาปั่นกันนะคะแล้วจะถ้าเป็นเวรคุณแม่เต้นแอโรบิกก็จะเป็นวันที่พฤหัสศุกร์เสาร์ก็จะไปเต้นแอโรบิกกัน ถ้าไม่ใช่วันนี้เราก็จะมาปั่นจักรยานกัน ที่สวนลูกนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะแม่
จ้าขอบคุณนะคะ ที่ติดตามคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์ไทยนิยมครามสวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ